จะสาย art สาย เอ็น เอฟ ที ยังไงก็ต้องมีเมาส์ปากกาที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครสนใจสายนี้ผมขอป้ายยา XP-Pen รุ่น Deco L Wireless หน้าแท็บเล็ต สิบคูณหก นิ้ว ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยม มาพร้อมปากกา เอ็กซ์ ทรี รุ่นใหม่ล่าสุดมีความไวถึง สิบ เท่า ใช้ได้กับระบบปฏิบัติการ Windows Mac และ Android ผมลองใช้จริงแล้วเลยกล้าใช้คำว่าโคตรคุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย ติดตามรายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลดพิเศษที่ เอ็กซ์ พี เพน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Unbox ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับผมจะมา Unbox กล่องสุ่มที่แรงที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ Space Molly ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซีรีส์ที่ สอง นั่นเอง แต่ก่อนจะไปแกะกันนะครับผม หลายๆคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ยทำไมรูปโปรโมทมันมีเยอะจัง แต่ว่า box หนึ่งเนี่ยมันมีแค่ เก้า ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น Molly เซตกล่องสุ่มที่ค่อนข้างจะแปลกๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าใครที่อยากจะวัดดวงว่าเราจะได้ Secret ไหม แน่นอนว่า box นี้เนี่ยการันตี Secret หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่า Secret แต่ละตัวเนี่ยมีความหายากไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก่อนจะไป unbox กันนะครับ เพื่อวัดดวงผมเนี่ย เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนละกัน สรุปง่ายๆ ราคาในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ถ้าเป็น Secret ในรูปแบบของน้อง Care Bear นะ คุณผู้ชมลองนึกภาพง่ายๆนะครับ โอกาสในการได้ Care Bear เนี่ย ในในในหนึ่ง carton เนี่ย Care Bear จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน และในหนึ่ง carton จะมี Care Bear แบบละ สาม ตัวรวมเป็น เก้า นะฮะ แล้วก็แบบที่หายากที่สุดเนี่ย carton หนึ่งจะมีแค่ตัวเดียว นั่นก็คือตัวนี้ตัวนี้จะแพงที่สุดเลย แล้วก็แบบ ก็สวยมาก ผมอยากได้ ส่วนรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ราคาก็จะต่ำลงมาอีก ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณเปิดยก box หรือว่าคุณไปจับสุ่มแยกแล้วได้แก๊ง Care Bear เนี่ยมันก็เป็น secret แล้วนะ แต่ก็รวมๆก็คือเกลือนั่นแหละนะฮะเอาเป็นว่าเข้าใจประมาณนี้ และนี่ก็คือซีรีส์ที่ สอง ที่ออกห่างจากซีรีส์หนึ่งถึง หนึ่ง ปีเต็มๆ บางคนนะ ถ้าบ้านอากาศร้อนนี่วางไว้เหนียวหรือเปล่าไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมา แกะกัน แล้วดูว่าผมจะได้ หนึ่ง ตัวใน หนึ่ง carton ไหมนะครับผมลุยกันเลยเพื่อคุณผู้ชมไม่เข้าใจเนี่ยเรามาดูข้างกล่องนะครับด้านบนเนี่ยแปดตัวเนี้ยการันตีเราจะได้แน่ๆนะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันเนี้ยได้แน่ๆได้ชัวร์ๆแต่ว่าในกล่องนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดเก้า box นะครับเราก็จะต้องสุ่มเนี่ย secret ทั้ง ห้า แบบเนี่ยที่เป็นอะไรเอ่ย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 นะฮะก็จะเป็น Care Bear ไปแล้วสามนะฮะเป็น Melting อีกหนึ่งแล้วก็เป็นตัวสีม่วงๆเป็นเหมือนแบบ space อะไรเงี้ยอีกหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะเก็บเซตนี้แบบ complete เนี่ยบอกเลยว่าเสียเบี้ยหลายเด้อโอเค ตัวแรกนะครับผมบอกเลยนะว่าแกะทุกตัว ตัวแรกที่ผมจะได้ก็คือ ชึงหูยคุณผู้ชม Space Molly part ใสครับผมและข้างในก็แบบ นี่เขย่าแล้วมีเสียง นี่คือการ์ดของเขานะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Mint Chocolate นะครับผมก็หน้าหลังก็ นี่ สวยไหมเดี๋ยวลองประกอบปืนสิอ่าพอประกอบปืนออกมาได้แล้วก็จะสภาพก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็น part ใสนะ ตัวนี้ Mint Chocolate ก็จะเน้นเน้นความเป็น part ใสซะส่วนใหญ่นะครับ ลูกเล่นก็ตามนั้นนะครับ ดูเป็นตัวที่ค่อนข้างธรรมดา กล่องที่สองนะครับ ผมไม่อยากให้ secret มันรีบออกเลย ผมกลัวรับความจริงไม่ได้หนึ่งสอง ฮึบ อุ้ย อันนี้ อันนี้ไอตัวลายแพนด้านี่แพนด้าที่ที่แป้งซีบิงกับไอดอลลี่มันซื้อไปขนาด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เมยหลิน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นงานของศิลปินอีกท่านหนึ่งนะ ที่วาดแพนด้าในลักษณะเนี่ยดูดูลายสกรีนเขาจะแบบจะสื่อถึงความเป็นแพนด้านะครับ ก็แน่นอนว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสวยและโดดเด่นนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนอกจากความเจ๋งของลายแพนด้าบนตัวเนี่ยหน้ากากเขาจะมีความเป็นมีสีมันจะทึบ นะถ้าเป็นตัวอื่นหน้ากากเขาจะใสแต่ว่าตัวเนี้ยหน้ากากสีเขาจะทึบนะครับเหมือนเหมือนเหมือนแบบติดฟิล์มกรองแสงอะไรอย่างนี้ แน่นอนนะครับ ปืนเขาก็คู่สีก็เป็นดำขาวนะ ก็เป็นลายธีมเป็นธีมแพนด้าเลยนี่เดี๋ยวผมลองเทียบหน้ากากให้ดูเห็นไหมครับว่าตัวด้านซ้ายเนี่ย Mint Chocolate เนี่ยหน้ากากเขาจะใสกว่านะเนี่ยลองเทียบดูด้านข้างดิหน้ากากของน้องแพนด้าเขาจะทึบๆกว่านิดนึงสีเขาจะออกชาๆเข้มๆนะฮะก็สวยตัวนี้สวยมากเป็นตัวธรรมดาตัวหนึ่งที่สวย และนี่ก็การ์ดของเขานะครับ เหมยหลินแพนด้า สวยกล่องที่สามครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วฟึบ เฮ้ย ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ ตัวนี้เป็นคู่สี ขาวแดงนะครับ มันเหมือนแบบวาเลนไทน์เดี๋ยวดูการ์ดสิ ก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของศิลปินท่านไหนนะ แต่ว่าทีเด็ดของน้องตัวนี้เนี่ยเขาออกเป็นสีชมพูขาวนะครับ แล้วก็เคลือบเคลือบมุกนะครับผมเอ่อ object ที่ด้านหลังเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นปุยนุ่นอะเป็นปุยนุ่นปุยฝ้ายสีขาวแดงนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ หน้ากากของน้องเนี่ยเห็นไหมมีมันมีรอยแบบ มันมีรอยจุบๆรอยจุบๆรอยลิปสติกนะจุบๆแก้ม ตัวนี้ไม่มี part พิเศษนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนซีรีส์หนึ่งที่ Instinct Toy เขาจะมีเอเลี่ยนมีแบคทีเรียอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประกอบปืนเข้าไปสภาพก็ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมุกมุกหวานหวานวาเลนไทน์นะฮะ แล้วก็ part แขนของเขาก็จะเป็นเป็น part ใสด้วย สวยอะผ่านไปแล้ว สาม ตัวนะครับ มาถึงตัวที่สี่ secret อยู่หนใด จะใช่กล่องนี้หรือไม่ เราไปดูกันพร้อมๆกันในอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งฟับแวบโอ้ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยมากคุณ นี่ ก็ในซีรีส์หนึ่งนะก็จะมี character ที่แบบว่ามีหูยื่นแบบนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูการ์ดกันว่าเขาชื่ออะไร สาวน้อยคนนี้นั้นมีชื่อว่าบานาน่านะครับ สองพันสิบเจ็ด ก็คือน้องกล้วยหอมนั่นเอง ก็แน่นอนว่าสีนะฮะ ก็ กล้วยจริงๆนะครับ แต่ว่าที่เจ๋งก็คือคู่สีเหลืองกับทองเนี่ยมันรับกันได้อย่างไม่น่าเชื่อนะ คุณลองดูปืนกับรองเท้านะฮะ ก็เออ ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ที่สวยอย่างอย่างอย่างโดดเด่นนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเขาจะมีดีไซน์มีคู่สีที่แบบว่าไม่ได้โดดเด่นเท่ากับตัวแพนด้าหรือว่าตัวอื่นๆ แต่ว่าคู่สีเหลืองทองที่มันสื่อถึงกล้วยเนี่ยมันก็ทำให้มันก็ทำให้เรารู้สึกสนุกสนานนะด้วยด้วยด้วยตัวสีของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึง object ที่มีหูยื่นๆออกมาเนี่ยมันก็ทำให้ character เนี้ยมันดูโดดเด่นกว่าตัวอื่นๆอยู่แล้ว แม้ว่าจะไม่มี detail อะไรมากมายนักก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น number แปดนะในเซตนะครับตัวสุดท้ายเลย กล่องที่ ห้า ครับ เรียกว่ามากันเกินครึ่งทางแล้ว แต่ secret เนี่ยยังไม่มา ถามว่าได้ไหม ได้แน่ แต่ไม่รู้ว่าแต้มบุญนั้นจะมากมายแค่ไหน ไม่เอา Care Bear พามพามหูตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมาก คุณตัวนี้สวยมาก เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าโดดเด่นสุดๆไปเลยหูยเจ๋งสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกัน แต่ก่อนจะไปดูการ์ดนะฮะ ผมขอเบรกสักครู่เพราะว่าผมควรจะต้องโฆษณาสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Advice เวลาคุณซื้อสินค้าไอทีนะครับ ไม่ว่าจะซื้อคอมใหม่ อยากจะได้โน้ตบุ๊กที่สเปคแรงๆ ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช พอเลือกซื้อสินค้าใส่ตะกร้าปุ๊บเนี่ยก็ใส่โค้ด NECROSS นะครับเพื่อรับส่วนลดพิเศษไปเลย จากนั้นก็นั่งรออยู่ที่บ้านนะครับ รอ Messenger เขาเอาของมาส่งให้ถึงมือ เรียกว่าวันเดียวก็ได้ของแล้ว อย่าลืมนะครับว่าบริการหลังการขายเนี่ยเขาแน่นจริงๆ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว นี่คือการ์ดของเขานะครับ แล้วก็ชื่อศิลปินผู้ออกแบบลายนี้ก็คือชองมิเชลนะครับผม ซึ่งเราจะเห็นผลงานของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน Bearbrick หรือจะเป็น art toy ต่างๆนะครับเรียกเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยมมากๆ และแน่นอนว่าสัญลักษณ์ signature ของเขานะครับก็คือสัญลักษณ์รูปมงกุฎนะครับที่คุณเห็นอยู่นี้นะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าตามลาย body ของตัวมอลลี่ตัวนี้นี่ก็เต็มไปด้วยงาน art นะครับที่เรียกว่าโดดเด่นและเจ๋งแจ๋วนะนี่ดูด้านหลังหัวนี่ ผมให้มันเป็นตัวธรรมดาที่สวยที่สุดของของเซตนี้เลยนะครับตัวนี้นะแต่ก็แล้วแต่ชอบนะ ไม่ว่ากัน เดินทางมาถึงกล่องที่หกกันแล้ว secret เมื่อไหร่จะออกอ่ะ ออกกล่องสุดท้ายเลยปะ แต่ไม่เอา Care Bear secret ไม่เอา Care Bear ไม่อยากได้ Care Bear แกะดูเลยดีกว่า ไม่เอา Care Bear วู้ เฮ้ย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 คุณผู้ชมคุณผู้ชมผมนี่นี่ secret นี่ secret นี่คือ secret ผมผมไม่ได้ตัวผมไม่ได้ตัว top แต่ผมได้ตัวรอง top คือไอตัวเนี้ยในหนึ่ง carton เนี่ยจะมีแค่สองตัวเท่านั้นชัดแค่คุณผู้ชมแม่งโคตรสวยเลยแม่งโคตรสวยเลย ไอ้บ้าโคตรสวยเลยโอ้โหเดี๋ยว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 ขอประกอบแป๊บนึงอู้สวยจริงนี่คุณผู้ชมนี่คือการ์ดของ secret ผมนี่ number สองทับห้าเห็นป่ะมันคือตัวมันคือตัวรอง top มันคือตัวรอง top เอาอย่างน้อยผมก็ไม่ได้ Care Bear แล้ววะถึงผมจะไม่ได้ Melting อ่ะตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเมตาซึ่งคู่สีก็คือก็ตามนี้เลยนะฮะสวยมากดูอีกทีนึงดูตัวอีกทีนึงให้ตาระเบิดคุณดูลายบนหน้ากากเขานี่เหมือนแบบอือฉันอยากจะเข้าไปลุยในโลกดิจิตอลไปพบดิจิมอนอะไรขนาดนั้นเลยเมตาเวิร์สแท้ๆนะฮะและที่สำคัญคุณดูรอยรองเท้านี่นอกจากจะเป็น part ใสแล้วเขายังแบบเขายังมีแบบมีความฟุ้งฟิ้งอ่ะดูแล้วนึกถึงพระรองของคาเมนไรเดอร์โฟเซ่เลยที่มันแบบมันต่อยกันแล้วมันร้องว่าจ้าว่าจ้าว่าจ้านะผมจำชื่อมาไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะฮะแล้วก็นี่ตัวเขาก็จะเน้น part ใสนะครับสีน้ำเงินอมอมม่วงนะ สื่อถึงแบบห้วงอวกาศอันไกลโพ้นนะฮะแบบอยากจะพูดบรรยายลักษณะของตัวนี้จะครึ่งชั่วโมงแต่แบบโอ้โหมันสวยจริงๆคุณผู้ชมตาแม่งจะระเบิดผมโคตรดีใจเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยแต้มบุญกูมีขนาดนี้นะแต่อีกนิดนึงน่าจะได้ Melting แล้วไม่เป็นไรตัวนี้ก็ถือว่าถือว่ารอง top โอเคสวยต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วลุ้นตัวนี้แหละก่อนจะไปกล่องต่อไปอวดอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดการ์ด secret เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะอันนี้การ์ดธรรมดานะพวกรากหญ้าก็จะประมาณนี้นะอย่ามาท่งมาเทียบนะ secret เขามีชาติตระกูลกว่าเยอะมันจะมีกล่องแบบกล่องหลุด คิว ซี ไหมกล่องหลุด คิว ซี แบบเออเดี๋ยวมีแถม Care Bear สักตัวละกันอะไรเงี้ยได้ secret สองตัวในหนึ่งบล็อกอะไรเงี้ยไม่น่ามีนะไม่รู้แล้วว่าจะได้ตัวอะไรแต่ว่าไม่ใช่ secret แน่นอนนี่ สามสองหนึ่งฟิงหุย ใสๆเลย ใสๆเลยค่ะฟุ้งๆมาเลยค่ะ หมวกฟุ้งมาเลยค่ะ อ๋อเป็นน้องมอลลี่ในฤดูหนาวขอดูการ์ดซะหน่อย โอเคนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง point นะที่ผมจะต้องอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันนะครับนี่คือตัวละครที่มีชื่อว่ากลาเซียนะฮะตัวนี้เนี่ยความสำคัญของมันก็คือจริงๆแล้วนะครับกล่องสุ่ม Space Molly Series สองเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็นเซต A กับเซต B ซึ่งตอนนี้เนี่ยในในตลาดตอนนี้ที่คนไทยกำลังเล่นกันเนี่ยก็คือเซต B แต่ว่าเซต A เนี่ยผมได้ยินมาว่าเขาขายที่จีนเท่านั้นหรือว่าขายเฉพาะจำกัดเฉพาะประเทศอะเซต A กับเซต B ที่มันแตกต่างกันก็คือตัวเกรเซียนี่แหละนะครับของเซต B เนี่ยจะเป็นน้องตัวนี้นะฮะส่วนเซต A จะเป็นโคคาโคล่าถ้าเกิดใครที่อยากได้น้องโคคาโคล่าของเซต A นะฮะอยากจะยก box ก็ไม่ขาดศรัทธาเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ secret ตัวเดิมก็ได้มันมี secret ตั้งห้าตัวนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลที่สนับสนุนในการซื้อนี่ก็มีอยู่เพียบไปหมดและตัวนี้นะครับก็เน้น part ใสนะฮะใสแบบใสมาก ใสแบบ เป็นน้ำแข็งแท้ๆเลยนะครับแล้วก็เน้นความเน้นความฟุ้งๆบนหน้ากากนะครับเหมือนแบบ ลมหายใจมันทำให้เกิดฝ้าบนหมวกอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยมากเรียกว่าใสจนแบบจนมองทะลุด้านหลังได้เลยเนี่ยเห็นไหมเห็นนิ้วผมไหมนี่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 ใสจริงๆเอาละกล่องที่แปด ไม่มีลุ้นอะไรแล้วดูความงามอย่างเดียวจากนี้ฟริง อุ้ยสีสวยจังเลย ดูข้างหลังสีสวยจังเลยสีกางเกงสวยจังเลยและด้านหน้าเขาก็คือนี่แพทริกนะครับเป็นเพื่อนกับสปองบ๊อบถ้าใครเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็จะจะคุ้นหน้าพี่ปลาดาวตัวนี้เป็นอย่างดีนะฮะเอ่อจริงๆแล้วสปองบ๊อบเนี่ยมันออกมาแล้วในซีรีส์หนึ่งนะครับแล้วก็ซีรีส์นี้ก็เขาก็พาเพื่อนตามมานะจะได้ครบแก๊งนะครับเดี๋ยวหวังว่าจะมีออกมาอีกนะเพราะว่าคู่นี้นี่เวลาเขาออกของเล่นเป็น art toy นี่เขาชอบออกคู่กันนี่น้องมอลลี่นี่ในตาเหลืองทีเดียวแต่ถ้าเกิดเวลาใส่หน้ากากปิดอย่างนี้มันก็อ่ามันก็ดูเป็น character ดีมันน่ารักจังเลยอ่ะเนี่ยพอถือปืนแล้วแบบคู่สีมันน่ารักจังเลยมันสีชมพูอ่อนๆแล้วมันแบบเนี่ยเนี่ยพอมันตั้งแล้วมันดูแบบมันดูงูนอ่ะงูนมันดูน้องอ่ะแล้วก็นี่ข้างหลังก็เป็น part ใสนะแล้วก็มีโลโก้ โอ้กล้องโฟกัสเลยเถอะก็ร้องละโอเคนี่สปองบ๊อบนะฮะสวยมากเนี่ยอยากตั้งโชว์แบบเนี้ยยืนคู่กับสปองบ๊อบอ่ะเนี่ยโคตรน่ารักเลยมันจะสวยงามอะไรขนาดนี้นี่ดูนี่สีฟ้านี่หูนี่สวยไหมแต่ถ้าเกิดคุณแบบกลัวแสงสีฟ้าเนี่ยคุณซื้อออฟตัสได้นะไปดูโฆษณาก่อนเนี่ยเขามีโปรโมชั่นดีๆให้คุณลุ้นรับเงิน สามหมื่น ด้วยไปก่อนที่เราจะไปสุ่มกันต่อนะครับขอพักเบรกโฆษณากันสักครู่กับแว่นกรองแสงออปตัสสปอนเซอร์ใจดีของเราซึ่งแน่นอนว่าเรื่องคุณภาพนะเรื่องการปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วก็เขาก็มีแบบแว่นให้เลือกเยอะแยะมากมายแต่วันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะมาพูดก็คือกิจกรรมของเขาที่เด็ดมากๆคือทางออปตัสเนี่ยเขามีแคมเปญที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปเยือนพรมแดนระหว่างประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ซึ่งเป็นจุดประวัติศาสตร์ที่คิมจองอึนและโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเคยจับมือเดินข้ามพรมแดนกันมาแล้วและที่สำคัญทริปนี้ Exclusive และปลอดภัยมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีรถทหารพาคุณเข้าไปเลยกติกาการร่วมสนุกก็ง่ายมากแค่คุณซื้อแว่น Ophtus รุ่นใดก็ได้นะครับและลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับสิทธิ์เนี่ยคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ไปเยือนตามแคมเปญที่ผมบอกนี้พอไปดูพรมแดนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะพาคุณไปสัมผัสกลิ่นความเจริญที่ประเทศเกาหลีใต้เรียกว่าไปดูจุดประวัติศาสตร์แล้วไปเที่ยวกันต่อด้วยแต่ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีแล้วไม่สะดวกไปนะครับทาง Ophtus เขาก็ใจดีนะฮะเปลี่ยนมูลค่าเงินรางวัลของทริปนี้ สามหมื่น บาทเป็นเงินสดให้คุณนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยได้ซื้อแว่นถนอมสายตาแน่ๆและยังลุ้นรับทริปท่องเที่ยวหรือเงิน สามหมื่น บาทด้วยที่สำคัญใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับยังไงก็ไปร่วมสนุกกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างใน description ได้เลยรับรองว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มแว่นถนอมสายตาที่ยอดเยี่ยมคุณเลือก Ophtus สิครับผมใช้มานานแล้วการันตีดีจริงไม่ดีไม่มานั่งพูดอย่างนี้หรอกฮะเอาละมาถึงจุดนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดกันแล้วนะฮะกับกล่องสุดท้าย
อ หลังๆนี่กล่องสุ่มนี่ยิ่งทำยิ่งซับซ้อนนะยิ่งมันต้องมีเซต A เซต B ก็โอ้ตามเก็บกันวุ่นวายนะปกติออกทีละบล็อกทีละบล็อกก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนี่ secret ตั้งห้าตัวนะก็โอ้โหไม่เป็นหมื่นเลยเหรอวะกว่าจะครบเนี่ยเอาไปดูกล่องสุดท้ายกันไม่ต้องลุ้นกันแล้วนี่ Pink Panther ดึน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  เมื่อกี้นี้ผมให้คุณผู้ชมดูการ์ดกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับนี่ การ์ดเขาก็จะเป็นลักษณะนี้แต่คุณจะไม่มีทางรู้เลยนะฮะเวลาคุณไม่ได้จับตัวจริงว่าจริงๆแล้ว Pink Panther ตัวนี้เนี่ยมีทีเด็ดกว่านั้นเวลาหุบหมวกปุ๊บ นี่ เขามีหูเสือให้ด้วยดูดิคือเขาแบบเขาสแกนเขาสแกนเอ้ยดุยเขาสกรีนหน้าสแกนอะไรล่ะเขาสกรีนหน้ามาแบบเออมันก็ Pink Panther นะแววตาอันกลุ้มกลิ่มหน้าปรือๆง่วงๆนะฮะแต่ว่านี่มีหูเสือมาให้ด้วยจ้านะเขาเขาหน้าขอทำแบบเชเตอร์ชีต้ามาดิไอ้มาสคอตชีโต๊ดอะไรเงี้ยได้ไหม อืมก็นี่นะฮะด้านหลัง ด้านหลังเขาก็จะมี โลโก้นะครับรวมถึงมีรอยเท้าเสือด้วยนะฮะตรงตรง jetpack ของเขานะครับอืมสวยมากซีรีส์นี้คุ้มๆผมอยากเอาไปเรียงคู่กับซีรีส์หนึ่งจังปะตามไปดูกันดีกว่านี่ครับคุณผู้ชมพอเอาซีรีส์หนึ่งกับซีรีส์สองมาตั้งเรียงกันในตู้นะทั้งชั้นนะทำ stand อะคริลิกแบบขึ้นมาให้มันเป็น step แบบนี้นะโคตรสวยเลยดูดูแถวหน้าดินี่ในที่สุดนะฮะเพื่อนซีนะแพทริกกับสปองบ๊อบก็มายืนคู่กันแล้วนะฮะแล้วก็นี่เป็นงาน Instinct Toy ของของซีรีส์แรกนะครับซึ่งจะแปลกๆหน่อยนะเหมือนเขาจะมี character นะไอ้สองตัวนี้เป็น magnet ด้วยนะครับผมก็เพิ่งรู้ส่วนอันนี้ก็แน่นอนว่า meta นะ secret ที่ผมได้วันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงตัวอื่นๆจากทางด้านหลังแถวสองเนี่ยก็ดูดีไม่เบาเลยทีเดียวนะน้องกล้วยกับน้องตัวนี้นะยืนคู่กันแบบเอ้ยดูดีอ่ะคู่นี้ดูดีแล้วก็น้องแพนด้งแพนด้านะครับ Pink Panther อะไรต่างๆนะฮะนี่แหละครับก็คือสิ่งที่ยืนยันว่า Space Molly Size หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ art toy ที่คุณแบบควรค่าที่จะเก็บเอาไว้นะฮะในในในตู้เพราะว่าคอลเลกชันเนี่ยมันจะเป็นการจำลองจากไซส์ใหญ่นะฮะแล้วก็ย่อสเกลลงมาในในไซส์เล็กซึ่งราคามันก็จับต้องได้แหละสำหรับไซส์ปกตินะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะขนาด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เท่าไหร่อ่ะ หกเจ็ดพัน แปดพัน อะไรประมาณอยู่ที่ range ประมาณนี้นะแล้วก็ซีรีส์สามเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ออกในเร็วๆนี้หรอกน่าจะออกนะช่วงปีหน้าเลยทิ้งหนึ่งปีเหมือนเหมือนซีรีส์สองนะอันนี้เดานะแต่ว่าตัวที่เราน่าจะได้เห็นเนี่ยน่าจะมีกันดั้มนะที่ดอลลี่เคยซื้อไปอีวาเกเลียนที่กำลังจะออกนะครับรวมถึงตัวต่างๆที่เคยทำไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไซส์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มาแล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะได้เห็นนะครับวันนี้ก็สรุปนะฮะความสวยงามผมขอลาไปด้วยภาพนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมเนี่ยคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดจริงๆ ไปแล้วครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็ inbox ไปที่เพจอาตงช็อปได้นะครับ เห็นน้องบอกว่าเซต A เนี่ยกำลังจะมานะ ถ้าเกิดอยากได้โคคาโคล่ามายืนเนี่ยก็ต้องจัดอีก โอ้ยเจ้ากรรมนายเวรเซตใหญ่ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า